อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาไวยากรณ์อาหรับนะฮูกัน ก็เราได้เรียนจบไปแล้วนะคะในเรื่องของตะอารีฟุลอัฟอาล วันนี้เนี่ยเราเลยจะมาทำตะมารีนแบบฝึกหัดที่หนึ่งกัน โจทย์นะคะเขาบอกว่าจงบอกอัฟอาลุลคอมซาของคำต่อไปนี้ ซึ่งเรานะคะได้ให้เฟียมาทั้งหมดห้าคำด้วยกัน ก็เดี๋ยวเราไปทวนกันนะคะว่าอัฟอาลุลคอมซาเนี่ยคืออะไร อัฟอาลุลคอมซานะคะก็คือคำกริยาทั้งห้านะคะที่จะเติมด้วยอลิฟนูน วาวนูน ยานูนเอามาดูกัน ตัวอย่างนะคะ เช่น ยัฟอาลานี ตัฟอาลานี ยัฟอาลูนะ ตัฟอาลูนะ ตัฟอาลีนะ ยัฟอาลานีกับตัฟอาลานีเนี่ยเป็นอิสอ่าเป็นอาลิฟุลอิสไนนะคะ เป็นอาลิฟที่บ่งชี้ถึงสองนะหมายถึงสิ่งที่บ่งชี้ถึงสองนะคะ ก็อันแรกเนี่ยเพิ่มยากอเอฟเข้าไป อันที่สองเนี่ยเพิ่มตามุคอตอบ กอเอฟนะคะหมายถึง บุรุษที่สามคือผู้ที่เราพูดถึงนั่นเองนะคะหรือว่าบุคคลที่สามนั่นแหละบุคคลที่สามต่อมานะคะมุคอตอบเนี่ยแปลว่าบุรุษที่สองคือคนที่เราสนทนาด้วยอ่ะคือคนที่อยู่ข้างหน้าเราอ่ะคนที่อยู่ตรงหน้าเราที่เราพูดกับเขาอยู่นะคะต่อมาอันที่สองก็คือเป็นยัฟอาลูนาตัฟอาลูนาอันนี้นะคะเป็นวาอุลจามะอะนะคะหมายถึงสองคนขึ้นไปนะคะหรือว่าแปลว่าแบบมีหลายคนนั่นเองก็จะมีแบบยากอเอฟนะคะแล้วก็ตามมุคอตอบเลขตัวหนึ่งนะคะตัฟอาลีนาตัฟอาลีนาเนี่ยด้วยกับการเพิ่มยาอุลมุคอตอบะเข้าไปนะคะเป็นยาที่บ่งชี้ถึงผู้หญิงหลายคนนะคะก็เป็นตามุคอตอบค่ะก็เราทวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปทำตะมารีนกันก็อันแรกนะคะยะดริบานีนะคะก็เป็นยะดริบานีตัดริบานีตัดริบูนะเอ้ยยัดก่อนนะคะยะดริบูนะยะดตัดริบูนะตัดริบีนะต่อมานะคะคำที่สองยะทาบูก็เป็นยะทาบานีตัซฮาบานียะฮาบูนะตัซฮาบูนะตัซฮาบีนะต่อไปนะคะยัจลิซูก็เป็นยัจลิซานีตัจลิซานียัจลิซูนะตัจลิซูนะแล้วก็ตัจลิซีนะค่ะ ต่อมานะคะยะดรุซูก็เป็นยะดรุซานี ตัดรุซานี ยะดรุซูนะ ตัด รุซูนะ ก็ตัดรุซีนะค่ะ ต่อมาคำสุดท้ายนะคะคือคำว่ายัฟตะฮูก็เป็นยัฟตะฮานี ตัฟตะฮานี ยัฟตะฮูนะ ตัฟ ตัฟ ตะฮูนะ ตัฟตะฮีนะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำตะมารีนนะคะของอัฟอาลุลคัมซะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์